Channel วันนี้ผมก็ มารีวิวนก เอ้าอยู่นี่ได้ไงเนี่ย อ้าว อยู่นี่ได้ไง มันชื่อว่ามาเวลนะครับเนี่ยให้ดูไกล เป็น yellow side ยังเป็นลูกป้อนอยู่เลยแต่ว่าโตแล้วนะเริ่มโตแล้ว ก็ เรียกได้บ้างไม่ได้บ้างก็เพราะว่าอยู่กับวันอยู่ผมอยู่กับมันแค่สิบกว่าวันเอง ก็เรียกได้บ้างไม่ได้บ้าง เชื่องมากตัวนี้ ไปซื้อมาที่ตลาดนัดจตุจักร นั่งรถไปไกลมากไปซื้อตัวนี้มา ก็เชื่องมากๆ อีกหน่อยก็คงเชื่องกว่านี้เลยแหละ ก็ green cheek มัน ก็มีหลายสี แต่สีของผมตัวนี้ก็เป็นสี yellow side ก็จะมีสีนี่ สีดำเขียว แดง แล้วก็เหลือง แล้วก็ตรงตรงแถวๆเนี้ยตรงเนี้ย เอาเป็นสีฟ้าๆก็จะมีหลายสีในตัวเดียว ตัวนี้ก็ชื่อมาเวลผมจะลองเรียกมันดูนะ ว่ามันจะมาหาผมไหม มาเวลมานี่มา มาเวลมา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  ตอนนี้มันไม่มา <laughs> ต้องใช้ตัวช่วย นี่ตัวช่วยมาแน่นอน นี่ สลิงที่มันมีไส้ไก่ ไอแบบนี้ก็แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะไม่หลุดลงคอนกแน่นอนมันเป็นไส้ไก่ สีใสไม่ใช่สีเหลือง สีเหลืองมันมีสิทธิ์หลุดลงคอนกเนี่ยแต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมดึงให้ดูเลย เนี่ยดึงออกแรงมากเท่าไหร่มันก็ไม่มีวันหลุดนะมันล็อกกับตัวสลิงเลยนะ มันล็อกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกมันดู มาเร็วนี่มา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  มาเร็วมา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  มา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  มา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  มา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 เออเก่ง ตัวนี้มันทำได้สองอย่างครับผมเรียกมันมาแล้วก็ หมุนตัวได้แต่ว่าผมป้อนมันอิ่มแล้วไง ก็เลยได้บ้างไม่ได้บ้าง อ่ะหมุนดิหมุนหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปหมุนไป เออหมุนไปหมุนหมุนเออหมุนไป เออขึ้นมาขึ้นเออ ที่จริงต้องให้รางวัลมันด้วยนะครับแต่ว่าเนี่ยผมป้อนมันอิ่มแล้วเนี่ยตรงเนี้ย กระเพาะอาหารมันเออ ถุงถุงอาหารมันอะถุงพระอาหารมันอะเต็มแล้วมันอิ่มแล้ว อ่ะหมุนอีกไปทางนี้หมุนไปหมุนไปหมุนไป ไปเลยหมุนไปมาเวล ขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าจะมีนกอีกหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อน ว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาดู ก็เป็นกรีนชิก ผมซื้อมาตัวราคาตัวหนึ่งนะ ประมาณหนึ่งพัน ผม มันน่าจะเป็นเพศผู้นะ เพราะว่า ผมเดานะ น่าจะเป็นเพศผู้ ตอนนี้มันก็กำลังจะโตแล้วนะครับ เนี่ยหางมันกำลังจะงอกนะ มันจะงอก แล้วมันกำลังจะ ปีกมันก็กำลังจะงอก ขนตรงเนี้ยกำลังจะงอก บอลลีไม่กี่สัปดาห์ก็งอกแล้ว สวย ตัวมันก็ใหญ่มากๆเลย ตอนโตตอนเด็กก็ใหญ่แล้วนะ ตอนโตจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยดูดิ ตอนเด็กก็เต็มมือผมแล้วอะ ตอนโตจะใหญ่ขนาดไหน สีมันก็สวยมากๆเลย เดี๋ยวผมจับให้ดูใต้ท้องมัน มาเวล มาเวลจับหน่อย มาเวล จับหน่อย เนี่ยใต้ท้องมัน สีแดง มันไม่ยอมให้จับครับ จับหน่อย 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 นี่ สีแดง จับหน่อย จับหน่อย สีแดงครับ นี่ สีแดง มันไม่ยอมให้จับครับ เชื่องมากๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่กับผมแค่สิบวันก็เชื่องขนาดนี้ก็ถือว่าไปได้สวยแล้วนะ เชื่องมากๆเลย มันเริ่มบินล่อนลงได้แล้วนะ ตัวนี้มันชอบให้เกานะ ให้เกาแล้วมันจะรับนะครับ อยู่นิ่งเลย อันนี้ก็เพิ่งตื่น ตื่นแล้วก็เนี่ยขี้นะ กินชิงอายุมันก็อยู่เฉลี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีนะ ยี่สิบห้า ปีอะ แล้วก็ตัวเล็กกว่าซันคอนัวนะ วิธี ตัวนี้ก็ชื่อว่ามาเวล ก็เชื่องเชื่องมาก วันนี้ผมก็ขนมันไปต่างจังหวัดนะแล้วก็กลับมาเนี่ยเดินเล่นแล้วเนี่ย ขึ้นมา ขึ้นเออขึ้นมาเออ ตัวนี้กัดมันเคยกัดผมอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้กัดเลือดออกมันกัดแค่ จะยึดจะเกาะอะไรอย่างนี้มันกัด เจ็บมากเจ็บอยู่ในระดับหนึ่งเลย เนี่ยขนมันเริ่มงอกมานี่แล้ว ไม่รู้ว่าจะมีตัวใหม่หรือเปล่าถ้า คอมเมนต์นี้ดีเกี่ยวกับนกกรีนชีคถ้ามีใครดูเยอะแล้วก็กระแสตอบรับดีก็อาจจะมีตัวใหม่มาเป็นเพื่อนมันก็ได้ครับ ว่ามันคงอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้หรอก ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องเดลเสื้อดำก็ผู้ติดตามยี่สิบกว่าคนแล้วนะ บ๊ายบาย มาเวลลาดิมาเวลลาลา บ๊ายบาย